ตัว เอส ดี แวน มันจะมี rack mount ไปด้วยเนาะวิธีการติดตั้ง rack mount ก็ก็แกะกล่องออกมาก่อนมันก็จะได้ อุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกสายที่เก็บสายให้นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดพวกสายกาวแล้วก็เอาไว้เก็บสายสวยๆครับ แล้วมันจะมีอยู่สองถาดมาให้ครับ ให้เราดึงออก เอ้ยให้เรา ดึงออกนะครับ ดึงออกมันจะเป็นแม่เหล็กเนาะ ดึงออก แล้วทีนี้ก็เอา rack ไปติดยึด ยึดตาม rack ของเรานะครับ อ่าพอยึด rack เสร็จแล้วนะครับ เราก็ จะมีตัว อ่า Fortinet ให้นะครับสองตัว ของสักเอ้ยของไซส์ L จะให้สองตัวครับ To go ให้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วคราวนี้เราจะต้องมาดูว่าแต่ละรูเนี่ยมันเป็น map อะไรกับไฟที่พี่ใหม่เขาจะทำให้นะครับ พอทีนี้พอหน้างานจริงเราเอาบล็อกพวกนี้ไปเสียบแล้วนะครับ จะมีตัวซ้ายกับตัวขวาเนาะ เสียบสาย ตรงตามที่พี่ใหม่กำหนดแล้วนะครับ เราก็จะเอาถาดตรงนี้มาครับ เอาถาดตัวนี้มา ประกบอย่างนี้นะครับ อ่า ประกบอย่างนี้ด้านหน้านะครับ มันจะมีบากอยู่ตรงนี้ อ่า มันจะมีบากตรงนี้นะครับ เราก็เอาใส่ อ่า อย่างนี้ครับ แล้วก็เอาไปยึดกับ rack ซึ่งมันเป็นแม่เหล็กครับ อ่า อย่างนี้ ตัวที่สองก็เหมือนเดิม นะครับ เราดูบากตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไป อ่า เป็นแม่เหล็ก อย่างนี้นะครับ อ่า เสร็จครับ แล้วก็ ข้างหลังอาจจะรบกวนให้ ติดตั้งสายกาวให้ด้วยนะครับ ทุกตัวนะครับมันจะมี อ่ารูสายกาวอยู่ นะครับ ก็ ขันจากน็อตตรงนี้ใส่กับกาวไว้นะครับเผื่อมันช็อตนะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เออ ในกล่องมันจะมีอะแดปเตอร์มาให้ด้วยนะครับ ก็ไฟมันจะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์เนาะ ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เสียบปลั๊ก